จำไว้นะ 9 คำสอนของพ่อแม่ที่ใช้สอนกันมาตั้งแต่โบราณ ใช้สอนลูกหลานให้รู้จักทำมาหากิน และรีบสร้างเนื้อสร้างตัวให้ได้เร็วๆ คือ 1. สอนให้ตื่นแต่เช้าเช้า เพราะการตื่นแต่เช้าก็ได้ทำงานก่อนใคร และมีเวลามากกว่าคนอื่นวันละ1 ชั่วโมง ชีวิตเราก็จะล้ำหน้าและได้งานมากกว่าคนอื่นเพิ่มขึ้นด้วย 2. สอนให้พี่น้องรักกัน คนเรากว่าจะได้เกิดมาเป็นพี่น้องกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะฉะนั้นเป็นพี่น้องกันต้องรักกันให้มากๆ อย่าทะเลาะกัน เพราะจะทำให้พ่อแม่ต้องเป็นห่วงและจากไปอย่างไม่สงบ ดังนั้นพี่น้องต้องรู้จักช่วยเหลือกัน และรักกันไว้ให้มากนะ 3. สอนให้สนใจเรื่องปากท้องก่อนเสมอ กางเกงขาดไม่เป็นไร แต่ปากท้องต้องอิ่มก่อน คนในครอบครัวกินอิ่มนอนหลับก่อน ไม่ใช่ตัวเองดูดี แต่ครอบครัวพี่น้องยังคงลำบากอยู่ 4. สอนให้รู้จักลงทุน อย่าเอาเงินไปซื้อของปรนเปรอตัวเองจนหมด สิ่งของภายนอกซื้อมาใช้แป๊บเดียวก็เบื่อ ถ้าตามกระแสไปตลอดคงไม่เหลือเงินเก็บกันพอดี 5. สอนให้ทำอย่างเดียวไปเลยให้ดีที่สุด ถ้าจะขายอาหารให้ขายจานเดียว อยากขายหลายอย่าง อยากขายอาหารตามสั่งก็ทำอย่างเดียว แต่ให้อร่อยจริงๆ แค่อย่างเดียวก็รวยได้เหมือนกัน 6. สอนให้ดูแลบ้านตัวเองให้ดี เราต้องดูแลบ้านเราให้ดีเสียก่อน ก่อนที่จะไปดูแลที่อื่น ต้องช่วยกันดูแลหมู่บ้านชุมชนที่ตัวเองอยู่และเติบโตมาให้ดีก่อน ไม่ใช่หอบเงินขึ้นเหนือล่องใต้ไปทำบุญที่วัดไกลๆ แต่ว่าวัดในชุมชนที่หมู่บ้านเราที่ตัวเองเกิดและเติบโตมาไม่เคยดูแลรักษาเลย 7. สอนให้คบคนที่ดี คนไม่ดีอย่าไปยุ่ง ถ้าลูกหลานจะไปมีครอบครัว ขอให้รู้จักเลือกคนที่ดี อย่าไปแต่งงานกับคนไม่ดี ไม่รักพี่รักน้อง หรือคนติดเหล้าติดการพนันเลยดีกว่า 8. สอนให้รู้จักฟังเพลงเก่าๆ เพราะเพลงแบบเก่ามีความหมายลึกซึ้ง และสอนชีวิตของเราได้ดีจริงๆ เพราะเพลงและดนตรีดีๆ จะช่วยให้เราผ่อนคลายและคลายเครียดได้เป็นอย่างดี 9. สอนให้คบแฟนที่ดี การจะมีแฟนสักคนก็ต้องเป็นคนที่จะพาเราไปสู่ชีวิตที่ดีขึ้น ไม่ใช่แย่ลง เพราะถ้าการมีแฟนสักคนแล้วต้องมานั่งร้องไห้ฟูมฟายหรือเสียใจมากกว่ายิ้ม ก็อยู่คนเดียวยังจะดีกว่า จำไว้นะ คำสอนลูกหลานอาจจะเปลี่ยนไปตามยุคสมัยและกาลเวลา สิ่งที่สำคัญที่สุดคือรู้จักพึ่งพาตัวเองให้ได้ ทรัพย์สินเงินทองมีไม่มาก ให้รู้จักหา ไม่มีบ้านไม่มีรถให้รู้จักสร้าง ยามพึ่งพาตัวเองได้นั้น จึงถือว่าเป็นคนเก่งที่แท้จริง